กกพเขาก็ทำหน้าที่ตามปกติของเขา นะครับ แต่ทั้งหมดก็อยู่ที่ รัฐบาลกับกระทรวงครับ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่ แล้วก็เอาเป็นว่า ไม่ไม่ขึ้นไปสูงขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าปัจจัยสำคัญคือราคาแก๊สในตลาดโลกตอนนี้มันขึ้นสูง นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวก็ดีมานด์ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เราต้องปรับ นะทางจริงๆก็ไม่มีใครอยากปรับหรอกแต่ว่า ทุกคนต้องอยู่ได้นะเราก็ต้องพยายามปรับให้น้อยที่สุด นะครับ แล้วก็ในส่วนของเขาเรียก ภาษาเขาเรียกกลุ่มเปราะบาง ก็คือกลุ่มที่ใช้ไฟ ไม่เกินสามร้อยหน่วยเนี่ยก็จะได้ราคาเดิม มันก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่ามันต้องการการปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่บอกเราจะลดเท่านั้นเท่านี้ เพราะมันจะมี มีปัจจัยและมี คนที่เข้ามาเกี่ยวคนหมายว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ นะ การปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่ว่าอยู่หน่วยงานเดียวหรือปัจจัยเดียว มันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็วางเป้าพยายามให้ถึงเป้าที่วางไว้ นะครับ แต่การจะไปถึงเป้านั้นเนี่ยมันจะต้องไป ปรับลดหรือว่าไปปรับปรับเปลี่ยนหลายหลายหลาย factor หลายปัจจัยนะครับ ต้องพยายามจะพยายามทำให้ ให้ได้ แล้วก็หรือไม่ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับ